พาพ่อทองเข้าบ้านอันนี้ บ่แม่นเอาพ่อทอง
<laughs>
เข้าบ้านเด้อ
มาเดินนำพ่อทองเนี่ยน้องน้ำมนต์เอ้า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 
เอาบัดนี้มาฮอดนี่ก็หลุด
เป็นหยังเป็นหยังเอ้า
เป็นหยังล่ะบัดนี้
โอ้ย สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
ศาลาริมทางไหน
นั่นก็จะเป็นพิธีทำพิธีแยกน้องน้ำมนต์นะคะแม่ FC
พี่น้องเพิ่นนั่นละลูกศิษย์เพิ่นนั่นละ เจ็ด ไหนล่ะ เอาใส่ละเจ้าของช้างไม่น้อย เอามาให้มันยืนมาภาษา
โอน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  ขอมาให้เราถือ
เอาที่เป็นสร้างอันที่ของสร้างมาหน่อยนี่ โอ้ที่เป็นของสร้างมาหน่อย
กล้วยกล้วย
เอาว่าซะบัดนี้ ไปละอันบักต้นบักนี้บักแตงบักแข้งเอามาเดี๋ยวให้เพิ่น
เดี๋ยวกันหาคนสิจะไหนเดี๋ยวกันหาว่าคนจะไหน
ขุดขุดเลย
เออ มาขวดเขานี่ละออกกันน่ะ
เอาคอมา
มาขวดออกแล้วสิจับไม่
เขาได้เขาสดมาบ่
ว้านี่เอาไก่นี่เอาไก่กับมาแพงนี่มันเกิดมาสาว
เขาอยู่นี่แม่
ไอ้เราเอาเขาดำเขาแดงไว้นะ
นี่แม่ที่นี่แม่
เออ
ผมถืออยู่นี่
นี่เขาดำเขาแดง
เอาไปว่าจะไปปูว่าปูบ่เห็น
ถอดตู้ออก เอาไปไว้ครับปู เอา เอา ถือน้ำ ตู้ให้เราเอาสั่งหน่อยอย่าปล่อยมันกลัวเลยว่า เออ เอาไม้มาเนี่ยเนาะ เสียงแหบลงไปเรื่อยๆ
<laughs>
ตู้ได้บ่ปู ตู้เอาซ้ำนี่ล่ะ
ตู้แม่มันเอาตู้ลูกมัน
จำลูกผมเว้าบ่ได้ดอก ลืมหมดแน่ลง มันบ่หมอบ่พร้อมนำ
อายุเกินแล้วเนาะ
กันหมอตุ้ยกับหมอ
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะแม่ FC โอ้ ไวมากเลย เปลี่ยนเชือกจากแม่มาหาพ่อทองแล้วนะคะ ตอนนี้ เดินไปกับพ่อทองเด้อ น้องน้ำมนต์ มัดดีๆ เด้อ ของว่าล่ะ
สวยน้ำมนต์กลับบ้านแล้วค่ะ
ถอดออกวะ
ถอดได้ยัง
ถอดตัวเข้าไปล้างโตมันนะ
เอาใส่ตะข้อไปเลย เอาใส่ไปตะข้อเลยบ่ โอ้เอาออกเลยกันเอาใส่ตะข้อ โอ้เพื่อเอาไปในร้านด้วย
อันนี้ไว้ดีมันบ่พันกับบ่เป็น
ไป ทองมาพี่ทอง
เอ๊ะป่าแม่
ไปเด้อ โอ้เดินกับพ่อทองเลย มาเด้อน้ำมนต์
มา
ไปกับพ่อทองเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงแม่ดอกค่ะ
ไม่สนใจแม่แล้วนะคะไปกับพ่อทองอย่างสวยงามเลย เก่งมากเลย
โอ้โห มากับพ่อทองไม่สนใจแม่เลยนะคะแม่ FC
เป็นพ่อเจ้าของชอบใจไม่ใจ
แม่ร้องหาลูกนะคะ
ผมจะไปอยู่กับพ่อทอง
แต่น้องน้ำมนต์นี่เดินไปกับพ่อทองเฉยเลยค่ะไม่สนใจแม่เลย
เด้อเต้เลยเอาขั้นขาออกเด้อว่าสั่น
เก่งมากเลยน้องน้ำมนต์
เก่งขนาดเลย
นี่กล้วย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 เฮ้ย กล้วย
ไปได้หล่ะเด้อ เดี๋ยวไปฝึกให้ฮู้แล้วมาหาแม่ ไปเข้าโรงเรียนก่อน
ไปได้บ่ทางเขาไปได้บ่
ไปนี่แล้ว
โอ้ติดพ่อทองมาก ร้อนนะคะ ร้อน ต้องฉีดน้ำให้น้องตลอด โอ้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 
เอา เอา โรดมา
โอ้ดูน้องร้อนนะคะ ร้อน เออ สนุกใหญ่เลย น้ำหมดไปแล้วขวดหนึ่งนะแม่ FC นี่ได้เติมขวดที่สองแล้วนะคะ
นี่เด้รถเขาเนี่ย
น่ะยันแม่นี่เออนี่ละ
รถสมอยู่นี่
โอ้โหพ่อทองก็ร้อน เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ โอ้โห เล่นน้ำใหญ่เลยน้องน้ำมนต์ โอ้
ทองจังหวะเป่าน้ำผู้สูดไปนี่
ขอแต่น้ำเลยแบบนี้
ก็ได้ดึงไป
<laughs>
ก็สิไปแหงงานมาหอดย่ำไหน
ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะ
ตอบปกติที่อย่าง
คือเรา
ฮะ
แม่ใส่
ศรีสะเกษ
ฮะ
ศรีสะเกษจะอาจจะบ่โดนรักงาน
เออเราถ่ายสามตุ้มพอดี
อาจจะมา คำพอดีล่ะ
ศรีสะเกษอยู่อำเภอไหน
พอกับท่านไปถามเขาซ้ำหรอก
ตอนนี้จะยังเหมือนศรีสะเกษบ่ว่า
โอ้ย
โอ้โห สุดยอดมากเลย เดินมาไม่มีร้องเลยนะคะ สุดยอดมากเก่งเก่งน้องน้ำมนต์เก่งมาก
พาพอท่องเข้าบ้านคันนี้บ่แม่นเอาพอท่องเข้าบ้านเด้อ
มาเดินนำพ่อท้องเนี่ยน้องน้ำมนต์เอ้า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 
เอารุดแล้วบัดนี้มาฮอดนี่ก็รุด
เป็นหยังเป็นหยังเอ้า
เป็นหยังล่ะบัดนี้
โอ้ย
เกียดเกียดเกียด
เครียดแล้วเครียดแล้วบ่ได้กินกล้วย
เกียดได้กล้วยพ่อกัน
โอ้ยกล้วยพ่อท้องเครียดเลยแบบนี้ เอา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 พ่อท้องดึงไว้ดึงไว้
มาฮอดนี่บ่เห็นแม่บัดนี้เอา
หาแต่กล้วยเขา
มาฮอดนี่บ่เห็นแม่ละเอาบัดนี้
ไปนี่เลย
เริ่มงง
เร็ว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 
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาเร็ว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 
ตอนนี้เริ่มงงแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มองซ้ายมองขวาแม่ผมอยู่ไหนครับ
เออเอาแล้วเอาแล้ว
จำได้แล้ว
จำซอยเข้าบ้านได้หรือเปล่า โอ้จำได้จำได้โอ้
พอไปแห้งไหล
ลากพ่อท้องเข้าบ้านแล้วบัดนี้เอา
แห้งดีแต่ว่า
โอ้พอเห็นทางเข้าบ้านปุ๊บรีบพาพ่อท้องวิ่งเลย
โอ้ไม่ร้องแม้แต่แอะเดียวเลยครับตอนเดินมา
สุดยอดมาก
เดี๋ยวรอดูตอน พอทองออกไปจะเป็นยังไง
เพราะว่าเดินจะแยกตั้งแต่ออกจากแม่มาไม่มีร้องเลยนะคะ เก่งมากๆเลย
โอ้ย พอแล้วฮอดบ้านแล้ว
หอดบ้านแล้วนะม่อนเดี๋ยวไปเล่นน้ำอยู่บ้านอ้าว โอ้
โอ้ย
เล่นน้ำมาท่านแล้ว
ปีแดงไปแล้ว
มาแล้ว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  เอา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 
เอ๊ะปะ
ไว้ ไถ
ตื่นไปเหรอ
ใช้จังเลยจิต ดิน โอ้ย
ย่านปะล่ะ
เออ
ถึงบ้านแล้วค่ะน้องน้ำมนต์ อ้าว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 ย่านย่าน โอ้กำลังร้อง ได้ยินเสียงรถไถแล้วร้องเลย โอ้ดูกลัวน้องน้ำมนต์กลัวนะไปมุดอยู่ใต้ท้องพ่อทอง รถไถก็มาไถที่ให้น้องอยู่นะคะแม่ FC
ลงไปนะลุง ลงไปนะ
โอ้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  จะพาป้าทองวิ่งอย่างเดียวเลย โอ้เหนื่อยแล้วจะนั่งแล้ว ญาติรถไถเด้เสียงดัง มุดอย่างเดียวแหละบัดนี้ โอ้ไม่กินกล้วยเลยนะคะกลัวเสียงรถไถนะคะ ดูพอมาถึงบ้านแล้วเล่นดินใหญ่เลยเพราะว่าเดินมาร้อนนะคะแม่ FC อากาศร้อนก็เลยเล่นดินนะคะ เพราะตอนนี้กำลังจะใส่โซ่ขาน้องนะคะ ต้องมัดให้แน่นนะคะแม่ FC ถ้าเอาพ่อทองออกแล้ว เดี๋ยวอาจจะหลุดได้นะคะเพราะว่าถ้าหลุดแล้วจะจับน้องยากนะคะ โอ้พี่ทองก็ร้อน ก็ได้เวลาแก้เชือกน้องออกจากคอพ่อทองแล้วนะคะแม่ FC โอ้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  โอ้โหดำดินเลย อ้าวอ้าวพ่อทอง โอ้กอดขาไว้กอดขาพ่อทองไว้อ้าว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  นั่นไง หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อทองก็มากินน้ำนะคะแม่ FC ร้อนน่าดูเลยพี่ทอง โอ้อาบให้พ่อด้วย สุดยอดมาก เอาพี่ทอง โอ้ สุดยอด เปียกหมดแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะ ฝากพี่ทองกับน้องดาวเรืองไว้นอกอกอ้อมใจแม่ FC ทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ